สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้อยู่ในช่วงปลาสวรรค์สดๆ ครั้งที่ไม่ใช่ละ <laughs> วันนี้นะครับผมจะพามาดู setup ที่ผมใช้ในการ live streaming หรือว่าจัดรายการสดนั่นเองนะครับทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เลยเผื่อใครที่อยากจะได้เป็นแนวทาง อยากจะทำตามอยากจะศึกษาอะไรพวกนี้นะครับก็ ลองดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ฮาร์ดแวร์กันก่อนนะครับฮาร์ดแวร์ก็เริ่มต้นที่กล้องกันก่อนเลยนะครับกล้องตัวนี้ ที่ผมใช้ในการ live streaming เป็น Logitech ซี เก้า สอง ศูนย์ นะครับเป็นกล้องเว็บแคมตัวหลักของผมนั่นเอง แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น Logitech ซี สาม หนึ่ง ศูนย์ อันนั้นเป็นเป็นกล้องเว็บแคมรอง ซึ่งผมเก็บไว้นะครับไม่ได้เอามาตั้งไว้ตรงนี้คือบางที่แบบอาจจะมีถ่ายแบบมุมผมและมุมรองอะไรแบบนี้ผมก็จะใช้กล้อง สอง ตัวแต่ปกติใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ เรื่องภาพก็มีกล้องแล้วนะครับ ก็จะมีการ์ด capture นะครับการ์ด capture ตัวนี้เป็น Razer Ripsaw นี่นะครับ ก็คือเอาไว้ cap สัญญาณจากพวก เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ามาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะตรงนี้ก็จะเสียบ ยู เอส บี ไอ้ตรงนี้ก็จะเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ คือบางทีแบบผมลองเครื่องสเปคเด่นประจำเดือนแบบเนี้ยหรือลองลองการ์ดจอลองอะไรใหม่ ผมก็จะ cap เข้ามาให้มันเข้าในโปรแกรมที่ใช้ stream เลย คือไม่ต้องเอากล้องมาตั้งถ่ายจออีกทีนะครับต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงๆเข้ามาได้เลย มันเสียบผ่าน ยู เอส บี สาม นะครับ ใช้กับโน้ตบุ๊กก็ได้ กล้องแล้วการ์ด cap แล้วนะครับ มาดูเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ เสียงก็มีตัวนี้นะครับ เป็นศูนย์รวม ทั้ง in และ out เลยก็ว่าได้นะครับ เป็น Audio Interface นั่นเองของ Behringer นะครับ รุ่นตามนี้เลย ยู เอ็ม ซี สองศูนย์สอง เอช ดี ก็เป็นพูดง่ายๆเหมือนว่าถ้าใครเข้าใจก็ประมาณ sound card อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะเสียบไมโครโฟนเข้าตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ สองศูนย์สอง ก็คือเสียบไมค์ได้ สอง ตัว ซึ่งผมใช้จัดรายการผมก็เสียบไมค์แค่ตัวเดียวนะ พูดถึงไมค์ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับ Superlux นี่นะครับตัว Superlux รุ่น พี อาร์ เอ สอง หก แปด เอ กล้องมันไปโฟกัสอะไรวะ <laughs> อะไรแบบนี้นะไมค์ตัวนี้แล้วก็มีขาตั้ง ซื้อ บี เอ็ม แปดร้อย แล้วมันให้ขาตั้งมาผมก็เอาขาตั้งมาใช้ส่วนไมค์ บี เอ็ม แปดร้อย ก็เก็บไว้นะครับ ไม่ได้ใช้เมื่อก่อนผมจะใช้ไมค์ตัวนู้นนะเป็น Shure เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด เป็นไมค์ dynamic แต่ตัวนี้คือมันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะมันเก็บเสียงแหลมเสียงอะไรได้ดีกว่าผมก็เลยตัวนี้มาใช้ก่อนตอนนี้ ส่วนอีก input หนึ่งเผื่อใครมีมาร่วมจัดรายการกับผมก็เสียบเพิ่มได้แต่ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับส่วน output นะครับ เสียงไปออกลำโพงมอนิเตอร์ก็มีอยู่ข้างหลังนี้นะครับเห็นไหมมันจะต่อออกไปข้างหลังได้ ผมก็จะไปเข้าลำโพงตัวนี้นะครับ Fluid Audio เอฟ ห้า ก็คือเป็นลำโพงมอนิเตอร์ขนาด ห้า นิ้วนั่นเอง ซึ่งขาตั้งลำโพงก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ใช้กล่อง Corsair เอช แปดสิบ รองไว้อยู่เห็นป่ะ นี่นะครับลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงขั้น ห้า นิ้ว ก็มี สอง ข้างนะครับ ซ้ายขวาสเตอริโอไม่มีซับวูเฟอร์ ก็ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ เสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา คีย์บอร์ดอุปกรณ์ช่วยในการ live stream นะ ปกติผมจะใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ เวลาใช้งานปกติทั่วไปเห็นไหมฝุ่นเยอะมากเลย จะใช้คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น Ducky Zero Blue Switch เออแต่เวลาผมใช้ live stream ผมจะใช้คีย์บอร์ดตัวนี้นะ ถามว่าทำไม <laughs> ทำไมต้องเอาคีย์บอร์ดมีไฟมาใช้นะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันคือคีย์บอร์ด Corsair เค ห้าสิบห้า ถ้าผมจำรุ่นไม่ผิดใช่ไหม Corsair เค ห้าสิบห้า อาร์ จี บี นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นคีย์บอร์ดที่มีซอฟต์แวร์มาด้วย มันสามารถ remap ปุ่ม สามารถเซตนู่นนี่ในปุ่มได้นะครับ ผมก็เลยเอามาเซตเป็น hotkey ใช้ควบคุมโปรแกรมที่ผมใช้ live stream ซึ่งนั่นก็คือ โอ บี เอส นั่นเองนะครับ โปรแกรม live stream เดี๋ยวค่อยพูด <laughs> เอาคีย์บอร์ดต่อนะ เป็น hotkey ก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เอาไว้เลือก scene นะครับ ปิดเปิดไมค์ต่างๆ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูตอนหลังนะ ปิดเปิดไมค์ปิดเปิดกล้องอะไรพวกนี้ ก็เซตไว้ให้มันสะดวกกว่า คือไม่ต้องเอาเมาส์ไปจิ้มจิ้มคลิกคลิกในโปรแกรมนะครับ กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้ได้เรียบร้อยเลย สุดท้ายเกือบสุดท้ายนะครับ ก็คือเครื่องที่ใช้ stream นั่นเอง เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันต่อนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ทาง Corsair กับ ASUS สนับสนุนผมมา อ่ะ เดี๋ยวลงไปดูเครื่องกันชัดๆ อันนี้คือเครื่องที่ผมใช้ live stream นะครับ ชื่อเล่นของมันก็คือน้องหมก วี ทู นั่นเองนะครับ น้องหมกเวอร์ชันสอง มาพูดสเปคกันคร่าวๆกันกันนะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Xeon อี ห้า สองหกแปดสาม วี สาม ตัวนี้นะครับ ชุดน้ำ Corsair เอช หนึ่งร้อย ไอ วี ทู Mainboard นะครับเป็น ASUS เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า Deluxe ทู RAM เป็น Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพัน กว่าๆนั่นแหละผมจำไม่ได้แต่มัน สามพัน กว่าๆนะครับ สามสิบสองกิกก็คือแผงละสี่ สอง เอ้ย แผงละแปดนะครับแปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสอง นะครับ สามสิบสองกิก แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับ Intel หกร้อย พี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ การ์ดจอ GeForce จี ที เอ็กซ์ เจ็ดแปดศูนย์ นะ เจ็ดแปดศูนย์ supply มันเขียนอยู่แล้วนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็มี สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งไว้เก็บพวก footage พวกอะไรที่แบบถ่ายมาแบบนี้ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นงานอื่นๆนะครับ สองตัว ไม่มีอะไรมากนะครับ เครื่องนี้ อ่ะ มันเป็นฝานะครับ เคสก็เป็น Corsair สี่ร้อย ซี นะครับ ทั้งหมดก็ต่อเข้า ยู พี เอส ตัวนี้นะครับ ยู พี เอส ตัวนี้เป็น Sindome ที อี พัน นะครับ เป็น ยู พี เอส to Online Pure Sine Wave ก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่ง จะเห็นว่าบ้านผมฝุ่นเยอะมาก นี่เพิ่งกวาดไปไม่ถึงอาทิตย์ บ้านผมฝุ่นเยอะมากบอกเลย ฟิลเตอร์หน้าเครื่องก็เช่นกัน เห็นป่ะ มองผ่านซอกได้เข้าไปเห็นป่ะ ขาวจั๊วะเลย อ่ะ เดี๋ยวกลับขึ้นไปบนโต๊ะต่อ เมื่อกี้บอกว่ากลับขึ้นไปบนโต๊ะแต่มันมาถ่ายกระดานอินเทอร์เน็ตนะครับ สุดท้ายอินเทอร์เน็ตนะที่ผมใช้ stream ก็คือเป็นทีบอร์ดแบนนะครับ สองร้อยทับห้าสิบ ดาวน์โหลด สองร้อย อัพโหลด ห้าสิบ แต่จริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้ถึงโหดขนาดนั้นนะครับ ใครที่มีอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์อัพโหลดสัก สิบ เมกก็สามารถ live stream ได้สบายๆแล้วนะครับ แต่นี่คือผมใช้กันทั้งบ้านแล้วใช้เยอะผมก็เลยเป็นโปร สองร้อย เมกอยู่นะครับ เรื่องอินเทอร์เน็ต ขอให้อัพโหลดมันเยอะแค่นั้นพอดาวน์โหลดแล้วไม่ต้องสนครับ มีดาวน์โหลดสักกิกหนึ่งแต่อัพโหลดเมกเดียวมันก็ live stream ไม่ได้อยู่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องอินเทอร์เน็ต แล้วก็กลับไปที่โต๊ะนะครับณจุดจุดนี้ กลับไปที่โต๊ะทีนี้มาดูซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ live streaming กันบ้างนะครับ ซอฟต์แวร์ผมใช้อะไรบ้าง อันแรกเลยหัวใจหลักก็คือ Open Broadcaster Software นะ เป็นซอฟต์แวร์ที่ เป็นหัวใจหลักควบคุมทุกอย่างนะทั้งภาพและเสียงแล้วก็การส่งออกไปที่ YouTube ไปที่ Twitch ไปที่อะไรก็แล้วแต่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ฟรี หรือว่าใครอยากจะเสียตังค์ก็ซื้อพวก XSplit Broadcaster อะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันฟรีอ่ะ แล้วในซอฟต์แวร์ผมมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะผมสลับ scene มาที่คุ้นเคยกันบ้างนี่นะครับ ก็คือ ผมเซตเป็น scene ไว้นะครับ เป็น scene ว่าเป็น Display Main ก็คือเอาไว้ขึ้นจอเวลาผม present อะไรบนจอนี้ก็จะไว้ขึ้นจอ หรือเป็น Webcam Main ก็คือเอาเว็บแคมเป็นกล้องเป็นหลักอันนี้นะครับ หรือว่า Webcam Only ก็คือเป็นกล้องอย่างเดียวเลยเอาไว้ unbox เอาอะไรอะไรเอาไว้ unbox อะไรพวกนี้นะครับ หรือจะเป็น Capture Card นะแต่ตอนนี้ Capture Card ผมไม่ได้ต่อไว้ไง มันก็เลยขึ้นเป็นภาพดำๆนะครับ หรือว่าเป็น Title อ่า อันนี้ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะขึ้น title นะครับ แล้วก็ สนับสนุนโดย Acer ASUS Gigabyte Corsair เอ เอ็ม ดี Seagate เอ็ม เอส ไอ และ Western Digital ผู้สนับสนุนนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ผมก็ใช้เจ้าตัวสลับ scene ที่คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองยกคีย์บอร์ดขึ้นไปดูปุ๊บ นี่เห็นป่ะ ผมก็กดนะครับ กดสลับได้เลย เห็นป่ะ อยากได้ไหนอ่ะอยากได้สปอนเซอร์ กดปุ๊บ อยากได้เว็บแคม เว็บแคมไปไหนละ พังมันไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> อ๋อ ผมไปกดปิดเว็บแคมไว้ เออ นี่นะครับ อันนี้อันนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ เอาไว้กดปิดกดเปิดอะไรได้นะครับ กดปิดเว็บแคมปุ๊บ เว็บแคมนะครับ อ่าลองสลับไปที่เดสก์ท็อปบ้าง Desktop Capture กดปิดเดสก์ท็อปนี่ กดปิดแชท ก็คือสามารถเซตบนคีย์บอร์ดนี้ได้เลยนะครับ เสียงก็เช่นเดียวกัน เสียงก็กดปิดไมค์ตัวหนึ่งตัวสองนี่อ่านี่นี่เห็นปะ กดปิดไมค์กดปิดอะไรได้นะครับ โดยที่ผม remap ปุ่มบนคีย์บอร์ดใหม่ เออ ผม remap ปุ่มบนคีย์บอร์ดใหม่ ถามว่าทำไมนะครับ จะสังเกตว่าปุ่มปกติเนี่ยมันเป็น เอฟ หนึ่ง F อะไรไปเรื่อยนะครับ ซึ่งการที่กดปุ่ม F ปุ่มปุ่มฟังก์ชันตรงๆเนี่ย เวลาเราอยู่โปรแกรมอื่นอย่างเช่นผมจะไปอยู่ Google Chrome แบบเนี้ย ถ้าผมกด เอฟ หนึ่ง ตรงๆ มันจะเรียกหน้า Help ของโปรแกรมนั้นๆขึ้นมาถูกต้องไหม แต่ถ้าผมกดอันนี้ เอฟ หนึ่ง เห็นป่ะ มันจะไม่เรียกหน้า Help มันจะไม่เรียกอะไรขึ้นมา เพราะว่า มัน ถูกแก้ไปแล้ว ปุ่มนี้จริงๆ เครื่องไม่ได้เห็นเป็น เอฟ หนึ่ง แล้วนะครับ ผมก็จะแก้เป็นอย่างเช่นตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เอาปุ่มสลับ scene ผมก็จะแก้เป็น นี่เห็นป่ะ Control Alternate แล้วก็ Keypad หนึ่ง เห็นป่ะ เห็นชัดๆนี่ป่ะ แวบโฟกัสดิ เออไหนเห็นป่ะ Control Alternate Keypad หนึ่ง ก็คือเหมือนเรากด Control Alternate Keypad หนึ่ง สามปุ่มนี้พร้อมกันแต่ remap เป็นปุ่มพวกนี้ใหม่นะครับ คือคีย์บอร์ดบางตัวอาจจะได้แค่ macro คือได้แค่ไอ้ปุ่มพวกเนี้ย แต่ของ Corsair คือมันสามารถเปลี่ยนทุกปุ่ม คือถ้าบอกว่าผมจะมี macro เยอะกว่านี้ ผมก็เอาปุ่มตัวอักษรไปใช้เป็น macro ได้โดยที่ผมต้องเอาคีย์บอร์ดอีกอันนึงไว้ใช้พิมพ์ปกติ คือคีย์บอร์ดอันอื่นที่ไม่ใช่ Corsair ที่ไม่ได้ถูกคุมโดยซอฟต์แวร์เนี้ย มันก็ยังสามารถใช้ปุ่ม F อะไรได้ปกติแบบเมื่อกี้ที่ผมกดให้ดู แต่เจ้าคีย์บอร์ดตัวเนี้ยที่เราถูกเปลี่ยนไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็น shortcut ของเราไปนั่นเองนะครับ ส่วนภาพแล้วก็การสวิตช์ภาพก็ไม่มีอะไรมากก็คือ add source webcam source จอนี้ source การ์ด cap จริงๆ ถ้าไม่ต่อมันก็ไม่ขึ้นแค่นั้นนะครับ add เข้ามาใน โอ บี เอส เออแค่นั้นพอจบแล้ว และทีนี้นะครับ พวกแชทนะครับจะมีอีกอย่างหนึงคือพวกแชทแชท YouTube อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องไปก๊อปลิงก์แชทมานะครับ อันนี้มีวิธีทำใน YouTube อยู่เพียบเลยนะครับ ว่าทำยังไงเราก๊อปมาแล้วเราก็ใส่ ซี เอส เอส นะครับก็คือพวกดีไซน์พวกสไตล์อะไรพวกเนี้ยถ้าเราไม่ใส่อ่ะสมมติผมจะ ซี เอส เอส ออกปุ๊บ แชทหน้าตามันจะเป็นไงนะครับ มันก็จะเป็นขาวๆเหมือนแชทที่มันมากับ YouTube ปกติเวลาเราดูแล้วมันจะขึ้นด้านขวานั่นแหละนะแต่ถ้าผมเอา ซี เอส เอส ใส่เข้าไปหน้าตามันก็จะดูดีขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เห็นปะแล้วก็มีมีแก้มี error นิดหน่อย <laughs> ผุดขึ้นไปอยู่ข้างหลังอะไรแบบนั้นนะครับก็ต้องลองเล่นกันดู ส่วนเรื่องเสียงนะครับที่ใช้ในตัว โอ บี เอส นะ ปกติจะเห็นว่าผมมีมิกเซอร์มีนู่นมีนี่อะไรเยอะแยะ ตอนนี้ผมพยายามจะลดให้มันเหลืออุปกรณ์น้อยที่สุดนะ ผมก็เลยแก้มาใช้พวกปลั๊กอินที่เป็น วี เอส ที ใน โอ บี เอส แทนนะครับ นี่อย่างเช่นตรงนี้ ผมจะใส่ อี คิว ผมก็มาใส่ในนี้เลยนะครับ นี่เห็นป่ะ ผมมาใส่ อี คิว ก็เนี่ยเนี่ยเห็นได้ยินเสียงที่ผมพูดอยู่ป่ะ ผมก็มาใส่ใน โอ บี เอส เลยซึ่ง วี เอส ที Plugin เนี่ย ใครที่ทำเพลงทำอะไรบ่อยๆน่าก็น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า วี เอส ที Plugin ดีนะ มันก็มีให้โหลดเลือกเล่นเยอะแยะมากมายจริงๆ นะครับ มีเนี่ย มี อี คิว มี Compressor มีนู่นมีนี่อะไรเต็มไปหมดนะครับ เราก็สามารถโหลดเลือกมาใช้เพราะไอตัว โอ บี เอส มัน support ไง จะใช้ตัวฟรีก็ได้นะครับ ผมก็ใช้ตัวฟรีอยู่ก็คือเป็นปลั๊กอินที่ให้มากับโปรแกรม Reaper Reaper เป็น ดี เอ ดับเบิลยู นะครับ Digital Audio Workstation คือไอโปรแกรม mix เพลงนั่นแหละ ก็โหลดปลั๊กอินมันแล้วก็ insert เข้ามาใน โอ บี เอส นะครับแค่นี้ ส่วนเรื่องเทคนิคในการตั้ง อี คิว ตั้งอะไรผมก็คงบอก <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงดีนะ เพราะว่าเทคนิคแต่ละคนมันก็ต่างกันของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ low pass เอาเสียงต่ำทิ้งไปเพราะว่าเสียงคนเราบางทีมันก็ไม่แบบ มันก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นเห็นป่ะ เออไอเสียงบางทีเราขยับไมค์จับไมค์แบบเนี้ยมันก็มีเสียงต่ำมีอะไรติดมาผมก็ low pass ทิ้งไป เอ้ย high pass ทิ้งไป low cut high pass low cut ตัดเสียงต่ำทิ้ง high pass ให้เสียงผ่านสูงไป เสียงสูงผ่านไป เออ นั่นแหละ แล้วก็ cut ช่วง สองร้อย นิดๆ คือเสียงที่มันแบบบวมๆนิดๆผมก็ cut ทิ้งอะไรแบบนี้คือทั้งหมดเนี่ยต้องลองฟังดูนะ ไม่ใช่แบบเอาสูตรผมไปใส่แล้วเสียงมันจะดี ต้องลองฟังดูอีกทีเวลาเรา stream นะครับ แล้วก็ high boost นิดหน่อย แล้วก็ขึ้นอยู่กับรุ่นไมค์ด้วย ไมค์บางรุ่น high มันจัดเราไป boost ซ้ำอีกก็แสบกันเลยทีเดียวอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์เนี่ย จุดประสงค์หลักที่ผมเอามาใส่ไว้ก็คือ เอาไว้ ทำไมค่ามันกลายเป็น default แล้วไม่รู้นะ เอาไว้ ยังไงอะรักษาระดับเสียงพูดอย่างนั้นดีกว่า เอาไว้รักษาระดับเสียงคือบางทีแบบผมพูดเบาแบบเนี้ย ผมพูดเบามันก็จะแบบบางคนบอกเฮ้ยพี่เร่งเสียงหน่อยเร่งเสียงหน่อย แต่บางทีผมหัวร้อนแบบเนี้ยพอหัวร้อนปุ๊บ มันก็จะแบบ ระดับเสียงมันก็จะดังแล้วแบบบางคน อาร์ ไอ พี headphone user อะไรแบบนี้ ก็เอาคอมเพรสเซอร์มาใส่ไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆ ใช้โชว์เอาลงเอาลงอีกอ่ะเนี่ยเราเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูผมลองสาธิตให้ดูดูดูไอ้แถบสีแดงๆนี่นะ เห็นป่ะพอผมพอผมพูดเบาๆ ผมพูดเบาๆมันก็จะไม่มันก็จะไม่ลดเสียงผม แต่ถ้าผมพูดดังแบบเนี้ยเห็นป่ะมันก็คือเหมือนเหมือนเป็นอุปกรณ์ที่ว่าเราจะมายังไงอะมันเหมือนเรา มันปรับ volume ให้เราอัตโนมัติอะดังไปมันก็ลดให้ เบามันก็ไม่ทำอะไร อะไรแบบนี้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้เหมือน อี คิว ครับ เราก็ต้องฟังว่ามันออกมายังไงมันถึงออกมาดีนะครับ แต่นี่ผมไม่รู้ผมไปกดโดนอะไรค่ามันกลายเป็นเกือบเกือบจะ default แล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยเซตไว้รอบรอบหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทั้งเรื่องภาพและเสียง ของการ live stream ของผมนะครับ มีสงสัยอะไรจะอยากถามอะไรว่าพี่มันเซตยังไงคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ถามเข้ามาได้นะครับ ในช่องแชทไม่ไม่ใช่ช่องแชทเพราะนี่มันไม่ใช่รายการสด ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ข้างล่างวิดีโอก็คือถามเข้ามาได้เลย ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบให้ หรือว่าถ้าใครตอบคำถามของคนอื่นได้ก็ช่วยกันตอบหน่อยเพราะบางทีผมก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้คีย์บอร์ด Corsair อยู่ บางทีคนก็ถามมา Razer เซตได้ไหมผมไม่เคยใช้ Razer ผมก็ตอบไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่อะไรที่ผมตอบได้ผมก็จะช่วยตอบให้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลฟฟี่เทเว่น นะครับหรือว่าที่ช่อง YouTube นี้นะครับนี่ครับแดงปลาสวรรค์หรั่งศิริกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้เลยนะครับ ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike นะจ๊ะอีอีแล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าไม่ชอบเพราะอะไรได้นำไปปรับปรุงกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ